สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมช่างแตกจักรพงษ์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ เกร็ดความรู้เล็กเล็กน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ วันนี้มากับเตารีดกระปุกน้ำเกลือนะครับ ซึ่งอันนี้ผมถอดเหลือแต่โครงแล้ว อันนี้ขามันอยู่นี่ ครับ ส่วน ฝาโซลีนอยด์นะครับ อะไรสวิตช์ผมถอดออกหมดแล้วเพื่อหาสาเหตุนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับ มาเจอสาเหตุนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ มันอธิบายยากนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ กองแดงๆที่อยู่ตรง เนี่ยนะครับ ที่มือผมชี้เนี่ยนะครับ ถ้าซูมดีๆขยายดีๆ มันจะเป็นมดนะครับ มดซึ่งเพื่อนๆอาจจะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเข้ามาทำรัง ช่างก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ลูกค้าเขาแจ้งว่าเขาทิ้งเตารีดไว้วันสองวันนะครับ เขามาทำรังแล้วมาเวลามาใช้งานเตารีดเนี่ย เปิดสวิตช์ติดแต่ เปิดสวิตช์ไฟสีแดงตรงสวิตช์นะครับ ตรงนี้ มันจะมีเวลาเราเปิดเนี่ย มันจะมีไฟสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ โชว์ ไฟเหมือนไฟเข้าแต่ว่า ทำงานไม่ได้เลยนะครับ ก็นะครับ คือผมรื้อออกมาทั้งหมดมันก็จะเจอเนี่ยนะครับ เศษแดงๆนี่คือจะเป็นเศษ ของมดนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ ผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วนะครับ ซึ่งนะครับตัวมดตัวนี้นะครับ คือเขาเข้ามาใต้หมดแหละ เพราะตอนแรกมันต้องร้อนแน่ๆละเตารีดนะครับหรือยังไงผมไม่แน่ใจ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้า contact switch นะครับ ซึ่งมดเนี่ยมันจะเข้าไปอุด ตรงรูนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มันทำให้ตัวหน้า contact เนี่ยเขาไม่เด้ง คือไม่เด้งก็คือไม่ต่อวงจรนะครับ ถึงไฟจะเข้ามาครบวงจรลงนะครับ แต่เวลาเรากด ตรงสั่งงาน solenoid เนี่ยนะครับ เอ่อ เขาจะไม่ทำงานนะครับ ตรงนี้จะเหมือนจะทำงานบ้าง คือเขาจะใช้ตัวของตัวเขาเองนะ่ะ ผ่าน เอ่อ ตัวของมดเนี่ยมันมีความชื้นนะครับ มันทำให้ไฟผ่านแล้วครบวงจรได้นะครับ ไฟโชว์แต่นะครับ เอ่อ กระแสไฟที่มัน เอ่อ สูงเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะผ่านหน้าคอนแทคได้โดยเต็มที่นะครับ มันเลยทำให้หน้าเตารีดหนึ่งไม่ร้อนเลยนะครับ มาวัดค่าความต้านทานแล้วทั้งสองขั้วเนี่ยขึ้นนะครับ ขึ้นแสดงว่าหน้าเตารีดผมคิดว่าไม่ขาดนะครับ ผมคิดว่าสาเหตุก็คือมาจากมดเพื่อนๆสังเกตดูข้างในเห็นไหมครับ มีมดเต็มเลยนะครับ แล้วก็จะมีมดกองอยู่ตรงหน้าคอนแทคด้วยนะครับ อันนี้คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งเพิ่งค้นเจอนะครับ แล้วก็ มาบอกให้เพื่อนๆได้ได้ ได้ได้รู้ว่าว่าสาเหตุบางสาเหตุเนี่ยนะครับ ประสบการณ์นะครับ มันจะสอนว่าให้เราทำยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้าเก็บเนี่ยยังเห็นตัวมดไต่อยู่เลยครับเห็นไหมฮะ นี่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 เพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมครับยังเห็นตัวมดไต่อยู่เลยนะครับ แสดงว่านะครับสาเหตุหลักๆซึ่ง การเสียของ เครื่องมือและอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันจะอาจจะเกิดมาจาก ไอตัวเล็กตัวน้อยซึ่งถ้าเราคาดไม่ถึงเนี่ยนะครับ มันจะทำให้มันเกิดความเสียหายได้แล้วก็จะมีค่าซ่อมขึ้นมานะครับ การเก็บเตารีดหรือว่าการวางเตารีดเนี่ยเราควรหาที่วาง ให้ ให้พ้นแมลงด้วยนะครับ ซึ่งนะครับผมก็ เพิ่งมารู้วันนี้นะครับอ๋ออีกอย่างนะครับผมจะบอกนะครับจุดที่ผมตรวจสอบตรงนี้จะเป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับผมผมตรวจแล้วก็คือเทอร์โมฟิวส์ก็ไม่ขาดนะครับ ไฟครบวงจรแต่กดสั่งงานไอไม่ได้ไอไม่ออกนะครับประมาณนี้ให้เพื่อนๆระวัง หนึ่งที่มาเตือนวันนี้ก็คือระวังมด เข้าหน้าเตารีดเพื่อนๆโอ้มันจะเข้าได้ไงเตารีดมันร้อน มันเข้าตอนที่มันไม่ร้อนนะครับพอพอ พอเข้าไปข้างในแล้วเราเปิด น่าจะร้อนแป๊บหนึ่งเขาก็คงตายหมดนะครับแต่ว่าเขาทำความเสียหายให้กับตัวหน้า contact ของเตารีดเตารีดก็ทำงานไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับอีกอย่างนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่เจอบ่อยก็คือนะครับเนี่ยนะครับ สวิตช์กดเปิดปิด ของจักรเนี่ยนะครับ ส่วนมากมดจะเข้าไปข้างในแล้วจะไปค้างอยู่ตรงหน้า contact ของสวิตช์เนี่ยครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆกดสวิตช์แล้ว เหมือนไฟจะติดบ้างไม่ติดบ้างเพื่อนๆลองแกะข้างๆดูเลยนะครับอาจจะมีมดอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเพื่อนๆนะครับ มดมันอาจจะหาที่อยู่ใหม่นะครับก็ วิธีแก้ไข ซึ่งอาการแบบนี้ทุกคนจะแก้ไขไม่ได้หรอกนอกจากส่งมาให้ช่างนะครับให้ช่าง พิจารณาดูแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับช่างก็ไม่รู้ว่า ทุกอย่าง ทำงานดีหมดแต่ ไอกดไม่ออก วันนี้มาเจอสาเหตุนี้ก็เลย มาลงไว้ให้เพื่อนๆได้ได้ได้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นะครับ <coughs> ผมช่างแตกจักรพงศ์ก็มี เรื่อง มาให้ ได้เป็นความรู้แค่นี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ก็จะเป็น ซ่อมจักรเองได้ by ช่างแตกนะครับ Facebook ก็เป็นแตกจักรพงศ์ Channel นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจให้ช่างแตกนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็ให้ความรู้เพื่อนๆได้นะครับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะนะครับจะได้เป็นกุศลนะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ